น้องๆที่จบจากเราประมาณ สองร้อย คน รุ่นแรกๆเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน หรือเลยไปแล้ว รุ่นหลังๆก็ตกอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ถ้าเฉลี่ยเลขกลมๆเนี่ยชาวบนเองเนี่ยทางฝั่งภาคอีสานเองเนี่ยได้รับค่าตอบแทนจากทาง TEMCA ตกเดือนละประมาณ สามล้านบาทณตอนนี้ ณตอนนี้เองเราก็พยายามผลักดันให้มันเกิดขึ้นไปกับในทุกๆอาชีวศึกษา โดยการประสานงานและร่วมมือกันระหว่างสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทย สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี หรือหน่วยงานในกรมพัฒนาฝีมือต่างๆเนี่ยเรากำลังจะพัฒนาต่อเป็นในเรื่องของ Academy ของ TEMCA นายชิทัศน์เจตินะครูฝึก ฝีมือแรงงานระดับชสามนะครับ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี ในความร่วมมือ กับ TEMCA นะครับ ซึ่งเราเองเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี ห้าเก้า แล้วนะครับนะแล้วก็ได้มีการประสานและก็ปรับ ในเรื่องของหลักสูตรการฝึกอบรม เพื่อให้ตรงกับความต้องการของสมาชิกของ TEMCA โดยเราจะเชิญชวนให้น้องๆที่จบจากอาชีวะในระดับปวช และปวสเนี่ยเข้ามา เพิ่มทักษะให้ตรงกับความต้องการของของ TEMCA แล้วก็ TEMCA ได้สนับสนุนในส่วนของหนึ่งส่งวิทยากร ที่เป็นวิศวกรไปช่วยเราฝึก และก็สนับสนุนทางด้านทั้งเป็นที่เป็นวัสดุฝึกต่างๆเข้าไป แล้วก็ได้เชิญเรานะมาดูมาเยี่ยมชมในงาน TEMCA ในทุกๆปีเพื่อจะได้รู้ว่าเทคโนโลยีต่างๆในเรื่องของการฝึกอบรมนี่ไปถึงไหนแล้ว แล้วเราก็ได้ความร่วมมือ ด้วยกันมาหลายปีแล้ว จริงๆต้องขอบคุณมากนะครับในเรื่องของความร่วมมือที่เกิดขึ้น ซึ่งณตอนนี้ถ้าเลขกลมๆที่เราสามารถพูดได้ณตอนนี้ก็คือน้องๆที่จบจากเราประมาณ สองร้อย คน รุ่นแรกๆเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน หรือเลยไปแล้ว รุ่นหลังๆก็ตกอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ถ้าเฉลี่ยเลขกลมๆเนี่ยชาวบนเองเนี่ยทางฝั่งภาคอีสานเองเนี่ยได้รับค่าตอบแทนจากทาง TEMCA ตกเดือนละประมาณ สามล้านบาทณตอนนี้ ซึ่งถ้า รับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยปีนึงก็เป็น สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาท ซึ่งซึ่งเนี่ยคือสิ่งที่ TEMCA ให้ให้ความสนับสนุนและสร้างสร้างพวกเราขึ้นมา ณตอนนี้เองเราก็พยายามผลักดันให้มันเกิดขึ้นไปกับในทุกๆอาชีวศึกษา โดยการประสานงานและร่วมมือกันระหว่างสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทย สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี หรือหน่วยงานในกรมพัฒนาฝีมือต่างๆเนี่ยร่วมกันกับทางอาชีวะ สามฝ่ายด้วยกัน นะฮะสามฝ่ายด้วยกันก็คือโดยทาง TEMCA ก็สนับสนุนทางด้านวิศวกรและองค์ความรู้ต่างๆนะหลักสูตรได้ตรงน้องๆสามารถทำงานได้ ไม่เกิดแรงกดดันจากรุ่นพี่ๆหรือจากหน่วยงานทำให้น้องเขามีความสุขกับการทำงาน เพราะได้เตรียมความพร้อมก่อนที่จะ มาทำงานนะครับนะนี่คือในเรื่องของที่เราได้กับสมาคมนะครับ ในความสำเร็จนะครับเกี่ยวกับโครงการนะครับนะซึ่งซึ่งจริงๆต้องขอบคุณนะครับความสำเร็จนี่เกินเกินสิ่งที่เราได้ได้ทำมาเป้าหมายที่ทำมาในเรื่องแรกๆทำให้ น้องๆในคนอีสานภาคอีสานเราเนี่ยมีโอกาสได้มีงานทำมากขึ้นและสิ่งสำคัญคือน้องๆที่จบทางด้านช่างเองเนี่ยสามารถปฏิบัติงานในสาขาที่เขาชอบและเขาเรียนมาจริงๆนะครับงานที่เขามาจริงๆได้มีทักษะสามารถนำรายได้เนี่ยกลับไปเลี้ยงไปดูแลครอบครัวของเขาซึ่งต้องขอขอบคุณจริงๆในในเรื่องของการสนับสนุนและการ ให้ความร่วมมือในครั้งนี้นะครับเกี่ยวกับ TEMCA และก็อีกส่วนหนึ่งเอง TEMCA เองก็มีโครงการที่จะเป็น Trainer of the Trainer ก็คือ สร้างครูสร้างบุคลากรให้มีองค์ความรู้ที่สามารถไปถ่ายทอดทั้งนวัตกรรมทั้งขั้นตอนการฝึกอบรมทั้งหัวข้อวิชาต่างๆนะครับให้กับในส่วนของ นักศึกษาที่จบใหม่นะครับนะที่จบใหม่เพื่อจะไปต่อในในส่วนของการมีงานทำครับผม
สิ่งที่ผมได้รับจากโครงการ TEMCA Academy ครับ ไม่ใช่แค่รายได้เป็นที่เป็นผลตอบแทน แต่ผมยังได้ ความรู้เกี่ยวกับระบบวิศวกรรม ที่จะเป็นความรู้ในการประกอบวิชาชีพต่อไปครับ
สิ่งที่ผมได้รับจากโครงการนี้ก็คือองค์ความรู้ใหม่ๆ นอกตำราเรียน แล้วก็ได้รับรายได้ด้วยครับ
หนูเป็นเด็กชายขอบที่ไม่มีเงินทุนที่จะเรียนต่อในแบบสถาบันใหญ่ๆเงี้ยค่ะแล้วหนูได้มีโอกาสเข้ามาเรียนที่นี่ได้มาเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย แล้วก็ได้มีเงินระหว่างที่เราเรียนแล้วก็ส่งให้กับที่บ้านด้วยใช้เงี้ยค่ะขอเชิญพี่ๆน้องๆทุกคนที่อยากเข้ามาร่วมโครงการนี้ก็เข้ามาร่วมได้ค่ะ